พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโร วะโร สังโฆ มังคา อารันโท จัง เอ เจ ตา สา นุภาเว นัง สัมภา ตุ อันตรายา จนาสันตุ สัพพะ โส ทิภวันตุเต โส ติเทสกังนามามิอุตตมังธัมมังสัตนังโส ติยาวหัง นามามิธัมมทายาทังสังฆังปัสสกรซึ่งพระสัมมาสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาดิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกในเราสัตว์ทั่วไตรภพอันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชุลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธนาถแห่งนมัสการซึ่งวิมุตติสร้างโสติยากรวัตถุทั้งสามไตรรัตน์ขอสัพพพิบัติอุปัทวันอันตรายและสิ่งไม่พึงประสงค์ทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิทขอสิ่งเจริญใจและสัพพสิริสวัสดิ์นิราศภัยจงบังเกิดมีดู กระมูเทพอมรแต่บรรดามี พผู้อยู่ในสมันตจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานที่นั้นๆนับเป็นชั้นภูมิเทวดาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษอรัญญบรรพตและคามนิคมชนบทนครราชธานีทั้งทวยเทพที่สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่และอากาศทนามในสวรรค์ชั้นกามาพจรและพรหมภพ ทั้งทานพคนทันกุมพันพญานาคทั้งปวงผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงมีทิพยจักษุทิพยโสตอันประเสริฐ